สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศอยู่ดีมีแห่งทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมาเย็นเรื่องทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่ออาเต้แม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอาเต้กินข้าวผัดเนาะ แม่ใหญ่เขียวปล่อยให้กินโดะตาม ภาษาเด็กๆพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นมาแต่ปากซอง หลังจากนั้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินข้าวเนาะกินบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถ้ากินกับเฒ่าเพิ่นว่า เพิ่นมาเบิ่งโทรศัพท์เด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ พระเอกซ่องเฮ็ดหยังลูกหล่ะ เฮ็ดหยังหึ บ่ลูก
โดดตัวนี้
หึ หล่ะเบิ่งหยังลูก เบิ่งหยังลูก ใส่งุกๆอยู่แท้ มาเบิ่งมาส้มนำกันพี่น้องเอ้ย พระเอกส่องพระเนตรปีสางบาทเนี่ย ลาเบิ่งหยังลูก กระตุ้นเป็นหยังลูกล่ะ ฮะ บ่ โอ้ยคุยแต่เด้บ่ตอบมันแม่
แต่มันว่าตุนตกหน้าแต่บุญนี่ ที่เรา
หลังจากนั้น แม่น้องอาเต้เพิ่นมาแตะปากซองเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมากินอ่ะลวกปลาหมึกลวกหอยแครงนำกันนะพี่น้อง โอ้ทางเบางามกัน
บ่าวงามเพิ่นเหม็นปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
น้ำมะพร้าว ออกก่อนจะเลยบอกกินแล้วไปดูได้ยัง
<laughs> โอ้ยบ่าวงามพี่น้องเอ้ยกินน้ำมะพร้าวก็ยังหากพี่น้องเอ้ย
กินน้ำมะพร้าวกันยังฮะ
แม่อาเต้ จอกบ่ลูกหล่ะบ่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิกินน้ำกัน
เดี๋ยวน้ำมะพร้าว
<laughs> กินน้ำมะพร้าวก็ยังหากพี่น้องเอ้ยบ่าวงามไปอีกซ่องเพิ่นน่ะบัดปลาแดก เหม็นๆเพราะว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> กงกันขามขนาดเนาะ <laughs> เพิ่นต่างหมู่ดอก แม่น้องอาเต้เพิ่นไปซื้อเครื่องเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ซื้อ เอาหอยแครงปลาหมึกเนาะ มาสู่เอื้อสู่น้องกิน หลังจากนั้นก็ มากินอัน ปลาหมึกกับหอยแครงนำแม่อาเต้เด้อพี่น้องเด้
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ
อ กินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
เพิ่นกินผู้เดียวนะ
หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่ก็บ่ทันได้มาเนาะ พ่ออาเต้
หิวข้าวแห้งกินก่อนบ่ถ่าไผ
เพิ่นบ่ท่าไผ
ไผก็บ่อยู่
<coughs> ร้านพูนเพิ่นก็บ่กินพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มักแบบสินะ
ของเพิ่นหนักมันคือตำมะหุ่งแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเพิ่นชอบเพิ่นว่า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แบบสิเพิ่นบ่กิน
ปลาหมึกไข่พี่น้อง
ปลาหมึกไข่โลเท่าใดลูกซื้อนะ
โล200กว่าบาท โล290 บาทพี่น้อง
290 บาทบ่ปลาหมึกนะเออแพงเนาะ
อืม หอยแครงโล200
เออ FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวกินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำแม่น้ำบุ้ม
ใส่มือแล้วนะพี่น้องแซ่บ
น้ำแม่อาเต้พี่น้องเอ้ยขอโทษโอ้ยแม่ใหญ่เขียวก็ลงหน้าลงหลัง
ใส่มือหยิบเลยกินผู้เดียวมันไปสีเดียด
<laughs> กินแบบง่ายๆแล้วนะ
หยิบไปนำเลียมือไปนำมันแซ่บอย่างนี้พี่น้อง
กินน้ำมะพร้าวไปนำอีกพี่น้องเอ้ย พออาเต้ก็ยังปฏิบาลทันมาพอใหญ่อัน โหก็ยังบ่ทันขึ้นมาตะครัวเลยพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วก็ยังบ่ทันขึ้นมาเนาะ
หามเอ้ย หาม บ่กินปลาหมึกกับแม่อีกบ่ ขี้เดียด <laughs> ขี้เดียดว่าซั่น
<laughs> เพิ่นเฮ็ดหยังเด้พระเอกซ่องลูกเฮ็ดหยังลูกหล่าฮะ อยู่เมืองไทยเฮาสิบ่แพงปานใดเด้เนาะปลาหมึกพี่น้องเอ้ยตกมาลาวนี่ตกอยู่200ปลายบ่
240
240อยู่เมืองไทยสิ
290
290พุ่นน่ะแพงอีหลีเนาะอยู่เมืองไทย
อีกาปลาหมึก มันมีหลายแบบ
ปลาหมึกหยังซั่นน่ะลูกอันนี้
ปลาหมึกไข่ว่ะ
ปลาหมึกไข่บ่ หอยแครงอยู่เมืองไทยก็สิบ่แพงปานใดตกมาลาวแล้วแพงพี่น้องเอ้ย
บางบ่อนก็แพงบางบ่อนก็ราคาสำคัญ
โดย
บางบ่อนก็180
แม่ใหญ่เขียวยังบ่ได้เข้าสู่ในหมอกเข้าในหมอกในเมืองเนาะมีแต่ลูกสาว
ฮะ
ซื้อมาให้กิน
มากิน แซ่บ
ไปแม่ลูกล่ะไปแม่ไปกินนะ
มานั่งเลี้ยงแม่ใช่ไหม
ไปนั่งเฮียงแม่ไป
เป็นหยัง
ไปกินไปหาอีกซะเด้อ ไปได้แม่ลูกไปอัน ละได้เงินได้ อัน แม่ใหญ่ใจดีได้เลย นะ
เอาได้เงินหลายบ่ลูกมื้อนี้ มาหาไปเอาน้ำไผ
วันเกิด ไอ้เต้
มานั่งนี่มานั่งนี่แม่สิถาม
มันเกิดไอ้เต้
วันเกิดไอ้เต้ เออบอกห้ามในของขวัญวันเกิด วันเกิดบอกห้ามมื้อใด
ปลา
ปลาหมึก
แก้น
ปลาหมึก
ปลาแก้น
ยังปลาเกณฑ์
ปลาหมึก
เออปลาหมึก
อามาดูใจ
อันนี้หอยแครง หอยแครง
ไอ้แก้วเอามาดูใจ
แม่ซื้อมาจากปากซอง
ผักจองนะ
ปากซองเซเว่นอยู่แล้ว
เป็นไอ้
พังเพิ่นเว้านำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮียนเว้า
ฮะ เซเว่นหยัง มึงห้ามกินเป็นบ่
กินบ่เป็น
กินบ่เป็นก็บ่กิน
เออ วันแม่
อย่าบายลูกหล่ะมันข้าวลูก
บ่บายมันเหม็น
เหม็นๆจนมันห่างอีกนะลูก
เด้ออีแม่เอาเองอีแม่เอาเอง หอยแครงก็ยังใหม่ๆเนาะพี่น้องเลยตุ้ยๆลวกเป็นแดงๆ สุกหลายมันบ่แซ่บพี่น้อง
แดง
แม่เตะก็เสาะไปแบบเสเนาะพี่น้องเนาะ
ของหมักปลาหมึกเอ้า เปิดลงของอีแม่จ้ะเลย นานเรียบร้อยโอ๊ย
เอายังป้อนนะลูก
หัวเชียงไข่ อีแม่สิพาไปซื้อรถปูน
โดดปูนในบ่
อืม
โดย
ที่ละไหน
โดยสบายดีป่ะลุงแม่
ที่รถ นิ่งที่รถปูนที่รถโต๊ะ
รถนั่งอีก
รถ
ฟังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าหยัง
ดุด
รถนั่งอีก
รถโต๊ะ
ซื้ออยู่ไส
เซเว่น
เซเว่นอยู่ไส
เซเว่นเท่า บูเต้เก่า
เซเว่นอยู่ไส บังคับไปซื้ออยู่เซเว่นเซเว่นอยู่ไส ฮะ ซื้อรถยังอีกบัดนี้
โดดตั้งโต๊ะ
ฮะ รถยังเกาะ บ่รู้
โดดเป้
รถเท่
ปลาดุง
โอ้ยงามเด้เฮ็ดใหม่เฮ็ดงาม
ขอบใจเด้อลูกเด้อ
มากินข้าวน้ำลูกเต้โล
โอ้ยว่าไปจะสร้างแท้เอาไอ้เฮ็ดใหม่คือบักฮัมหนบได้เมื่อกี้นี่
นบได้เฮ็ดงามๆนะลูกเฮ็ดได้คืองามแท้
บักฮัมเฮ็ดงามแท้เมื่อกี้นี่เฮ็ดได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยมันเปื้อนมันเหม็นอันนบงามๆดูบักฮัมเฮ็ดได้เมื่อกี้นี่
น้ำน่ะ
งาม
น้ำน่ะ
บักฮัมน่ะนบงาม
โดดน้ำ
โดยเฮ็ดให้แม่เบิ่งใหม่ดูเหม็นเหม็นมันเหม็น
ลาเฮ็ดได้
มันเป็น
ดมเบิ่งดูนี่
ดมมึงดูลูก
ไอเฮ็ดงามๆให้อีแม่เบิ่งดูเฮ็ดงามๆให้แม่เบิ่งดูฮะ
ลาเฮ็ดได้คือนบงามแท้ของใดนี่
อีแม่บ่ได้ดมดอก มาแพง แพง
มาดมจะดี
เฮ้ยมาหอมอีก เฮ้ยสูบกลิ่นขึ้นมานี่
<laughs>
เอามานั่งเฮียงพี่ไม่ป้าลุงเบิ่งพี่
กระปุก
ป้าลุงสิซื้อรถโจ๊กมาฝากได้ฮะ
อืม
บักฮัม
น่ะ
ซื้อรถโจ๊กมาฝากมาให้บักฮัมบักฮัมหนกงาม เอามานั่งไหม
โดดปูนดิ
รถปูนพ่อมานั่งไหม
สบายดีพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งขอบใจหลาน อย่าไม่มีวิตามินอย่าให้หลานกิน
กินบ่ มา บอกป้าลุงแม่เซเว่นอยู่ทางไหน
เว้าสะลูก
เซเว่นอยู่ทางไหนลูก
ตั้งเต้ ตั้งเต้ เต้งไฟ
อยู่ทางไหนอยู่บ้านหยัง
บ้าน ก็ ให้
บ้านปักซอง
บ้านก็ให้
ว่าแม่ก็แหละ มือเปื้อนๆ น่ะ แม่ก็ไปสระมา
พ่อใหญ่เฮาเด้ลูกหล่ะ พ่อใหญ่เฮาเด้ เฒ่าเด้ลูก
เฮาอยู่ครัว
อยู่ครัว แม่นบ่
พ่อทูนเด้อล่ะ
พ่อทูนเด้ลูก
นั่งอยู่ครัว
พ่อทูนไปไสล่ะ
อยู่นั่งอยู่ห้อง
อยู่ห้อง แม่นบ่
พ่อไปเตะบานว่าซี่ลูก
เตะบาน
จิ๋วอยู่ไสล่ะ
อยู่เฮือน
ไกลเด้จ้ะ
ไกล
โอ้ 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 บ้า โอ๊ย ดึงผมแม่น่ะ
โอ้ย จะแม่นเนาะ
เอาแม่แส่มา
พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู มันลึงหน้าผมแม่
แม่แส่มา
เออ
เอามา
อันนั้นน่ะ เบิ่งดู พระเอกขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขอบคุณครบเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวสิปิดคลิปเมียนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเนี่ยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พระเอกกับพระเอกขี้ดื้อเนาะ
พู้นแต่ฮ้องบักบองบักบอง
ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกปกปักรักษาครอบครัวของทุกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจด้วยเทอญ สาธุ
มาเปิดเองก็เป็น